สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าเกมเมอร์ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็เหล่า hunter ทุกๆท่านสำหรับปีใหม่ไทยแล้วก็สงกรานต์บ้านเรานะครับผมเป็นไงกันบ้างครับ ไปเล่นน้ำกันมาสนุกไหมครับ พอสนุกแล้วคุณอย่าลืมมาเก็บกิจกรรมดีๆ อย่างสมรภูมิแห่งเวลาใน Sololeveling กันนะครับผม ซึ่งวันนี้ทางช่อง Semicolon Gamer ก็มีทริคดีๆมาฝาก ถือว่าเป็นของขวัญวันสงกรานต์และปีใหม่ไทยบ้านเรานะครับผม เรามาเริ่มดูกันเลยครับว่าบอสบาลูก้าวันนี้จะมี trick อะไรกันบ้าง ในส่วนแรกนะครับผมหากเราเข้าไปดู detail ดีๆแล้วบอสบาลูก้าเขาจะให้เราใช้ hunter ในการเคลียร์และจับเวลานะครับผมและที่สำคัญบอสบอสตัวนี้เขาแพ้ไฟ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าทีมหลักๆของในการตะลุยดันนี้ผมมองว่าจะต้องมีตัวแรกเลยคือ หนึ่ง เอมม่า เอมม่าเขาจะเป็นตัวเคลียร์ที่เคลียร์ไว้เฟสหนึ่งกับเฟสสองได้ดีมากๆ ในส่วนของ ไอ ดี นะครับผมเอาเป็น ไอ ดี ที่แบบเรียกว่ายังปั้นอุปกรณ์อะไรไม่สุดละกันนะครับ ในส่วนนี้ในทีมที่ผมจะจัดลงไปจะมีเอมม่า มินบยอนกู แล้วก็ชเวนะครับผม ส่วนหัวหน้ากองทัพเงาผมจะใช้เป็นอีคริสนะครับผม ก็มาพูดถึง detail ตอนแรกเลยคือทำไมถึงจะต้องเอาเอมม่ามาเป็นตัวแรก เอมม่าเป็นตัวแรกซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเขาจะเคลียร์มอนหรือกิกกี้ทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองได้เวลาดีที่สุดและไวที่สุด เพราะอีกอย่างหนึ่งคือดันเนี้ยเขาแพ้ไฟเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นใช้เอมม่าจะคุ้มค่าและเคลียร์ไวที่สุด ด้วยการใช้แค่ skill หนึ่ง skill เดียวก็เคลียร์มอนได้สอง สองเฟสแบบรวดเร็วแล้วครับผม ส่วน artifact ในทีมของผมที่ใช้นะครับ จะเป็นประมาณเอ่อถ้าเป็นเอมม่าจะมองผมจะใส่เป็นสองเบรกสอง เอช พี แล้วก็เอ่อ แท็กเอาท์สองกับพฤกษาสองนะครับ ส่วนมินมยอนกูผมจะเร่งให้เขาใช้ ulti ได้ไว ก็คือจะเป็นเซตปีศาจชั้นสูง แล้วก็แท็กเอาท์เพื่อ buff damage ให้กับมินมยอนให้กับชเวนะครับผม ส่วนชเวก็แน่นอนครับจัดเต็มได้เลย ก็จะเป็นเซตจอมขมังเวทกับพฤกษา ในส่วนของความสัมพันธ์ของ artifact ครับเอมม่าถ้าจะให้ดีต้องพยายามมี เอช พี สูงๆเข้าไว้ ซึ่ง option หลักๆของ ประดับเองเครื่องสวมใส่เองครับทางผมครับจัดเต็มในทาง เอช พี แล้วก็เร่ง damage ให้มันมากที่สุด ส่วน มินมยอนกู trick trick ของเขาคือแค่มาแปะ debuff ตอนที่เจอบอสแค่นั้นส่วนชเวก็เป็นตัวอัดบอสครับแค่นั้นเลย ก็ในส่วนของการ เล่นนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปสู่ในช่วง ทริคดีๆของการลงดันนะครับ ในส่วนของทริคการเล่นนะครับจะเปิดด้วยเอมม่าและพาเอมม่าไปประมาณ สิบนาฬิกาหรือเข็มที่ผมวงไว้เพื่อกด skill หนึ่งและก็เรียกเงาออกมานะครับผม พอเรียกเงาเสร็จแล้วอันเนี้ยจะเคลียร์ได้สอง สองกองเลยพร้อมกับผนึกตรงกลางที่แตกด้วยความรวดเร็วจากการเผาไหม้ พอผนึกแตกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับจะมีกีกี้เกิดรอบข้างนาฬิกาให้เรารีบเคลียร์ให้ไวและกลับมา reset ตัวเองอยู่ที่ตรงกลางเพื่อเจอ mini boss พอเจอ mini boss แล้วสิ่งสำคัญคือทำ call attack ให้ได้ใช้ skill ให้ไวแล้วก็ ทำเวลาให้ดีครับผมจะอยู่ราวๆสิบแปดวิถึงยี่สิบสองวินะครับ ในส่วนของการเจอบาลูก้านั้น ผมเน้นเลยว่าพยายามสลับมาเป็นมินบยอนกูแล้วตัวแปะ debuff อื่นก็ได้ถ้าเป็นมินบยอนกูนั้นให้เปิดออกมาแล้วตามด้วย skill สอง ulti จะทำให้ชเวหรือตัวถัดไปของเราครับทำ damage ได้แรงขึ้น ตามคลิปเลยครับก็จะแปะแปะแล้วก็รีด ulti ออกมาใช้เพื่อทำให้ จบบาลูก้าให้ไวและไม่ให้เขาหนีออกไปในหมอกนะครับผม ก็เวลาจะได้ประมาณนี้ครับก็จะต่ำกว่าหนึ่งนาทีจากการ test นะครับผม หากคุณพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูชม Highlights เต็มๆกันครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริคในการตีบาลูก้าให้ต่ำกว่า หนึ่ง นาที ในส่วนของตรงเนี้ยผมมองว่า skill play ก็มีส่วนสำคัญนะครับผมไม่ใช่แค่ว่าตัวละครของถึง artifact ถึงอะไรเงี้ยครับผม เพราะหลักๆแล้วการที่จะทำเวลาให้ดีครับก็จะอยู่ที่เอมม่าเป็นหลักเลยว่าจะเคลียร์ได้ไวแค่ไหนเร็วแค่ไหนแล้วก็ ทำเวลาได้น้อยแค่ไหนส่วนตัวแล้วในส่วนของ การจบ mini boss ครับผมจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นาที สิบแปด นาทีครับแต่ถ้าคุณยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นาทีครับก็ถือว่าเป็นปกติแล้วก็สามารถทำให้เวลาลดลงไปได้เยอะเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ทาง Semicolon Gamer ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วอย่าลืมหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ